แพนซี่ติดต่อเพรันเพื่อฝากข่าวถึงพ่อของเธอราชาคาดันว่าเราได้ดราก้อนบอลจากโลกปีศาจแห่งที่2แล้วและกำลังมุ่งหน้าไปยังโลกปีศาจแห่งที่1เพรันก็แจ้งข่าวบ้างพระราชาออกไปขโมยเครื่องบินเพื่อใช้บินไปโลกปีศาจแห่งที่1ด้วยตัวเองแต่แพนซี่บอกว่าไม่ต้องมาเพราะคนจากต่างโลกภายนอกแข็งแกร่งจริงๆโกม่าเองก็ได้เรียกหน่วยรบพิเศษมาเพื่อต่อกรกับพวกโกคูทั้ง5คนที่กำลังนั่งซ้อยของว่างรออยู่ เมื่อเห็นราชาโกม่าทั้ง5คนก็ตกใจรีบวิ่งกันออกไปตั้งแถวเพื่อโพสท่าเปิดตัว หัวหน้าหน่วยคาเดมสมาชิกหน่วยหมายเลข2ดานิมะสมาชิกหน่วยหมายเลข3ฮีเลียมสมาชิกหน่วยหมายเลข4มาซิมสมาชิกหน่วยหมายเลข5ไกมอยทั้ง5คนนี้คือหน่วยทหารตรวจการ ในที่สุดกลุ่มของโกคูก็เดินทางมาถึงท่านวาร์ปที่ดูแปลกๆไป เนว่ารู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นโกมาปิดสวิตช์ท่านวาร์ปไปแล้วด้านล่างเป็นอุโมงค์ที่นำไปสู่โลกปีศาจแห่งที่หนึ่งที่ถูกผนึกไว้ด้วยโล่แห่งแสงโกคูจึงลองใช้กระบองยืดไปแตะดูอยากรู้ว่ามันถูกปิดผนึกไว้จริงๆหรอ เมื่อกระบองแตะโดนโล่กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านกระบองขึ้นมาตรงมาที่โกคูเขาก็โดนไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตเข้าให้จนตัวเองร่วงตกลงไปด้านล่าง เนว่าออกไปยืนลอยอยู่เหนือโล่แห่งแสงท่องคาถาอะไรบางอย่างพอทลัดดอทโดลูซีภูพิริตพาโรแล้วโยนคาถานั้นขึ้นไปในโล่แห่งแสงทำให้โล่ค่อยๆเลือนรางลงโลกปีศาจแห่งที่3ก็เปิดออกแล้วจากนั้นเนว่าก็ท่องคาถาอีกครั้งคราวนี้โยนคาถาลงไปที่โล่แห่งแสงด้านล่างมันพุ่งผ่านโกคูลงไปเขาก็ลืมตาขึ้นบินกลับขึ้นไปที่เครื่องบินขณะที่โล่แห่งแสงค่อยๆหายไปอุโมงค์เปิดผ่านแล้ว คนที่สร้างโลกขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วก็คือเนวาเพราะตอนนั้นโลกปีศาจแห่งที่สองมันโกลาหลไปหมดเหล่าอันธพาลจะกรูกันมาจากโลกปีศาจแห่งที่สามพวกโง่เง่าอวดดีจะกรูกันมาจากโลกปีศาจแห่งที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่กันอย่างสงบสุขมันเป็นหนึ่งในหลายเหตุผลที่ชาวนาเมกออกไปยังโลกภายนอกเนวาจึงสร้างโล่เพื่อป้องกันการผ่านเข้าออกท่านวาร์ปจึงถูกนำมาใช้แทนแต่จำนวนนักเดินทางลดลงและอะไรๆก็สงบลงแล้วแล้วกลุ่มนี้ก็ออกเดินทางมุ่งสู่โลกปีศาจแห่งที่หนึ่ง ที่ร้านสะดวกซื้อในโลกปีศาจแห่งที่หนึ่งหน่วยรบพิเศษทหารตรวจการทั้ง5ได้มาที่นี่มาซื้อมันฝรั่งที่กินไปเมื่อตอนอยู่ปราสาทราชาโกมากลุ่มนี้ได้มาเจอกับจอมมารสองพี่น้องคูและดูพวกเขาจึงหยิบช็อกโกแลตใส่รถเข็นมามากมายแต่พอถึงเวลาคิดเงินกลับตังไม่พอจึงซื้อได้แค่ช็อกโกแลต2ชิ้นมอบให้กับจอมมารทั้งสองคนละชิ้น ระหว่างทางเครื่องบินเกิดรับไม่ไหว กรอริโอสั่งให้ทุกคนสละยาน ผู้โดยสารทยอยกันบินออกจากประตู โดยที่บลูมาอุ้มเบจิต้าบินออกไป ไฮบิทกับกอริโอหิ้วดราก้อนบอลออกไปคนละลูก เครื่องบินตกลงมากระแทกพื้นจนไฟลุกท่วม ใกล้ๆกับทหารตรวจการสองนาย เขามองเห็นพวกโกคูกำลังบินลงมา จึงรีบรายงานไปทันที โกมากับเดเกตช็อก แต่เมื่อตั้งสติได้ เขาก็สั่งให้เปิดการโจมตีเต็มกำลังเหล่าทหารตรวจการเปิดฉากโจมตีพวกโกคูแบบเต็มอัตรามากันเป็นกองทัพ